ณเดชน์ลั่นทำเต็มที่ดูแลว่าที่พ่อตาแทนญาญ่าอย่างดี ณเดชน์คุกิมิยะเปิดใจถึงกรณีโดนแซวซ้อมทำหน้าที่ว่าที่ลูกเขยก่อนด้วยการพาคุณพ่อของแฟนสาวรวมถึงแก๊งเพื่อนคุณพ่อไปรับประทานอาหารแบบชิลๆแทนญาญ่าที่ติดภารกิจต่างประเทศว่า ดูแลพ่อญาญ่าและเพื่อนพ่อญาญ่าแทนเพราะน้องไปต่างประเทศมีโอกาสเลยไปดูแลมีจองร้านอาหารพาไปกินข้าวพ่อเขาก็แฮปปี้พ่อญาญ่ากินหอยนางรมไปเกือบห้าสิบตัวส่วนที่หลายคนแซวว่าทำหน้าที่ว่าที่ลูกเขยเต็มที่มันก็เรื่องจริงครับเพราะผมต้องดูแลเขายอมรับว่าทำหน้าที่ลูกเขยอยากให้เขามีความสุขญาญ่ากับแม่ก็ขอบคุณแต่จริงๆก็เป็นหน้าที่เราอยู่แล้วเอาจริงๆวันนั้นผมรถติดเลยไปสายพวกเขาเลยต้องมานั่งรอแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร